สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ผมคิดว่าปัญหาเกิดจากทัศนคติและความเชื่อมั่น ซึ่งเราไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีตั้งแต่เริ่มเกม ผมคิดว่าเรามีปัญหามากมาย และทำให้เราเสียประตูในครึ่งแรก หลังจากที่เรามีสกอร์ตามหลัง ผมคิดว่าครึ่งหลังเราเล่นได้ดีขึ้น และเราสามารถคุมเกมได้ และดูเหมือนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้บอลเราจะกล้าเล่นมากขึ้น เห็นได้ชัดว่าเราตามหลังคู่แข่งและห่างกันมาก ดังนั้นเราจึงต้องเสี่ยงและแน่นอนว่า เมื่อคุณกล้าเล่นมากขึ้น คุณจะเริ่มทำสกอร์ได้ทันที และเมื่อคุณบุกมากขึ้น คุณก็จะเสียประตูเพิ่มมากขึ้น การเล่นกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณไม่สามารถเปิดพื้นที่ให้มากกับพวกเขา เราผิดหวังกับฟอร์มการเล่นจริง ๆ แต่เราต้องโฟกัสในเกมถัดไป เราเข้าใจดีว่าฟอร์มของเราที่เราเคยทำได้ดีก่อนหน้านี้ หากเรามีความเชื่อความสามัคคี เราเข้าใจความพ่ายแพ้ และเราเชื่อมั่นว่ามันจะต้องเป็นแรงผลักดันให้เรา เพื่อที่จะทำผลงานให้ดีขึ้นในอนาคต โดยนัดต่อไปแมนยูจะออกไปเยือนโอโมเนียนิโคเซียที่ไซปรัสในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 โดยจะแข่งขันวันพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคมนี้ เวลา 23:45 น.ตามเวลาประเทศไทย งานนี้ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย